ในเมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเปิดพินัยกรรมเลยละกัน ในพินัยกรรมฉบับนี้ระบุไว้ว่าบ้านและทรัพย์สินตกเป็นของ คุณหน่องคนขับรถ
เอาไปสิบ้านเก่า
เฮ้ยหลอดแล้วใครจะเอาก็เอาไป
ไม่แย่งกันหน่อยเลยเหรอ
จะแย่งกันทำไมให้น้องมันไปเลย
เอาไปสิบ้านเก่าโสมๆแบบนั้นแถมยังร้อนอีก
โกรธสักนิดนึงก็ยังดีนะ
ไม่อะ
ไม่โกรธ
เดี๋ยวนะ เหมือนว่าจะมีท้ายสัญญาเขียนไว้ว่า พร้อมปรับปรุงบ้านด้วยสี TOA SuperShield ที่เป็นสีคลายร้อน และก็ทนทานยาวนาน 20 ปีเลยนะครับ
ฮะพูดว่าอะไรนะ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ทั้งสองใจเย็นๆก่อนนะครับ TOA SuperShield สีคลายร้อนทนทานยาวนาน 20 ปี พิสูจน์การใช้งานจริงในสภาพอากาศรุนแรงและพื้นที่ชายทะเลมาแล้วครับ มาตรฐานระดับโลก ASTM ผ่านการทดสอบด้วยเครื่อง QUV 7,000 ชั่วโมง ทนทานต่อสภาพอากาศรุนแรงไม่ว่าจะเป็นความร้อนสูง ความชื้นมาก หรือการกัดกร่อนจากไอทะเลครับ อย่างตึกนี้เลยครับ สยามเพนท์เฮาส์ 3